สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่มะเหมียวและเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการปลูกผักนะคะ การปลูกผักในปัจจุบันเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบแล้วแต่เราจะเลือกสรรใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาทำบ้านเราให้เป็นฟาร์ม organic หรือฟาร์มผักกันค่ะ ซึ่งหลักๆในการปลูกผักไว้ทานเองหรือการเลือกซื้อผักมารับประทานเนี่ยคือการเลือกชนิดพันธุ์ผักให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ปลูก และสภาพอากาศตามฤดูกาลนะคะ การเลือกผักตามฤดูกาลจะช่วยลดความเสี่ยงเรื่องสารเคมีตกค้างในผลผลิตในกรณีที่ต้องซื้อหามาปรุงอาหารนะคะ แต่ถ้าเราสามารถปลูกเองได้ที่บ้าน จะสามารถเลือกปลูกแบบ organic ได้และมั่นใจในความปลอดภัยค่ะ สำหรับเทคนิคการปลูกผัก organic อย่างง่ายมีอะไรบ้างมาติดตามกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ดินดี ถ้าไม่ดีก็ปรุงดินโดยใช้สารชีวภาพ ปุ๋ยหมักและปุ๋ยคอกค่ะ อย่างที่2ก็คือพันธุ์ดีค่ะ ถ้ามีโอกาสให้เลือกซื้อเลือกหาพันธุ์ที่ผลิตในระบบเกษตรอินทรีย์ เพราะผ่านการคัดเลือกมาแล้วว่าเป็นพันธุ์ที่ทนต่อสภาพแวดล้อม ปลูกแบบไม่ต้องใช้สารเคมีก็ได้ผลดีค่ะ ส่วนข้อ3ก็คือความรักและเอาใจใส่ค่ะ หมั่นคอยสังเกตและเรียนรู้ลักษณะพันธุ์พืชที่เราปลูกเสมอ วันหนึ่งเราจะเกิดทักษะว่าช่วงนี้พืชต้องการอะไร และต้องดูแลอย่างไรบ้าง จึงจะได้ผลผลิตดีค่ะ ข้อ4คือต้องให้มีความหลากหลายในสวน เพื่อลดความเสี่ยงเรื่องโรคและแมลงรบกวนนะคะ ที่สำคัญเราได้มีพันธุ์พืชที่หลากหลายชนิดไว้รับประทานค่ะ ข้อสุดท้ายก็คืออย่าลืมเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกต่อไปด้วยนะคะ พืชหลายชนิดสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกได้ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับเทคนิคการปลูกพืชผัก organic อย่างง่ายที่เราทำได้ที่บ้านเองนะคะ สามารถเอาไปปรับใช้กันได้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ